สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับกระบวนการพยาบาลให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ไหนๆ ใครรู้จักบ้างคะว่ากระบวนการพยาบาลคืออะไร ถ้ายังไม่รู้จักงั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ กระบวนการพยาบาลประกอบด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ 1. การประเมินภาวะสุขภาพ Health Assessment 2. การวินิจฉัยทางการพยาบาล Nursing Diagnosis ค่ะ 3. การวางแผนทางการพยาบาล Planning 4. การปฏิบัติการพยาบาล Nursing Care หรือ Implementation ค่ะ และ 5. การประเมินผลทางการพยาบาล หรือ Evaluation ค่ะ ข้อที่ 1 เราจะทำการประเมินภาวะสุขภาพ หรือ Health Assessment ค่ะ โดยขั้นตอนนี้เราจะทำการรวบรวมข้อมูลค่ะ โดยข้อมูลที่เรารวบรวมจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันค่ะ คือ 1. ข้อมูลอัตนัย หรือ Subjective Data เป็นข้อมูลที่ได้จากการซักประวัติค่ะ ข้อมูลที่ 2 เป็นข้อมูลปรนัย หรือว่า Objective Data ค่ะ เป็นข้อมูลที่ได้จากการตรวจร่างกาย การสังเกต และผลตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ การวินิจฉัยทางการพยาบาล หรือ Nursing Diagnosis เป็นการนำข้อมูล Subjective Data และ Objective Data มารวมกันเพื่อเขียนข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลค่ะ โดยการเขียนข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 5 ชนิดด้วยกันค่ะ คือ 1. มีปัญหาแล้ว 2. เสี่ยงต่อการเกิดปัญหา 3. อาจเกิดปัญหา 4. มีสุขภาวะที่ดี 5. กลุ่มอาการค่ะ ยกตัวอย่างการเขียนข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลค่ะ ผู้ป่วยมีภาวะติดเชื้อเนื่องจากภูมิต้านทานต่ำ ข้อมูลสนับสนุนนะคะ Subjective Data ผู้ป่วยบ่นว่าปวดแผลมาก ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ Objective Data ผู้ป่วยมีแผลหน้าท้อง 4 เซนติเมตร มี discharge สีเหลืองไหลออกมาค่ะ การวางแผนการพยาบาล Planning เป็นการวางแผนการพยาบาลตั้งแต่เริ่มรับ ระหว่างการดูแล และการวางแผนเพื่อจำหน่ายผู้ป่วยค่ะ โดยการวางแผนการพยาบาลนะคะ เราจะเขียนข้อวินิจฉัยตามลำดับความสำคัญ และความเร่งด่วนค่ะ และการกำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมาย ควรจะสอดคล้องกับปัญหาหรือข้อวินิจฉัยนั้นๆค่ะ โดยเกณฑ์การประเมินผลควรจะเป็นเกณฑ์ที่ประเมินค่าได้ หรือเป็นเกณฑ์ที่เฉพาะชี้เจาะจง ตัวอย่างเช่น วัตถุประสงค์ ผู้ป่วยไม่มีอาการติดเชื้อ เกณฑ์การประเมินผล 1. อุณหภูมิร่างกายไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียส 2. White blood cell 5,000 ถึง 10,000 เซลล์ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร 3. ไม่มีอาการอักเสบบวมแดงร้อน การปฏิบัติการพยาบาล implementation หรือ nursing care ค่ะ โดยขั้นตอนนี้จะเป็นการนำเอาการวางแผนการพยาบาลของเราไปสู่การปฏิบัติค่ะ เมื่อปฏิบัติแล้วเราจะต้องมีการเขียนการบันทึกทางการพยาบาลด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผล evaluation ค่ะ โดยการประเมินผลจะต้องประเมินตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ค่ะ ยกตัวอย่างการประเมินผลทางการพยาบาล ยกตัวอย่างเกณฑ์การประเมินผลดังนี้ค่ะ การประเมินผลคือ อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 36.5 องศาเซลเซียส White blood cell มีค่าเท่ากับ 9,000 เซลล์ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ไม่มีอาการอักเสบบวมแดงร้อน ดังนี้ค่ะ ต่อไปเป็นการประเมินสภาวะสุขภาพ ตามแนวคิดแบบแผนสุขภาพ 11 แบบแผน แบบแผนที่ 1 การรับรู้สภาวะสุขภาพ และการดูแลสุขภาพ แบบแผนที่ 2 โภชนาการและการเผาผลาญสารอาหาร แบบแผนที่ 3 การขับถ่าย แบบแผนที่ 4 กิจกรรมและการออกกำลังกาย แบบแผนที่ 5 การพักผ่อนนอนหลับ แบบแผนที่ 6 สติปัญญาและการรับรู้ แบบแผนที่ 7 การรับรู้ตนและอัตมโนทัศน์ แบบแผนที่ 8 บทบาทและสัมพันธภาพ แบบแผนที่ 9 การปรับตัวและทนทานต่อความเครียด แบบแผนที่ 10 คุณค่าและความเชื่อ แบบแผนที่ 11 เพศและการเจริญพันธุ์
はい、松茸。
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นญาติคนไข้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีสถานะเป็นอะไรคนไข้คะ
เป็นน้องสาวค่ะ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมหญิงค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ65ค่ะ
ขอน้ำหนักส่วนสูงของคนไข้ได้ไหมคะ
น้ำหนักประมาณ53ค่ะ
ค่ะส่วนสูงค่ะ
ส่วนสูงน่าจะประมาณ164ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าคนไข้เป็นอะไรมาคะ
ไปเดินเล่นกันค่ะ แล้วก็อยู่ดีๆก็เป็นลมหมดสติ แล้วก็หัวฟาดพื้นค่ะ
เป็นก่อนมาโรงพยาบาลกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ1 ชั่วโมงได้ค่ะ
โอเคค่ะคนไข้มีอาการอะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ
ประมาณ3 วันก่อนเห็นบ่นว่าปวดหัวค่ะ แล้วก็เครียด
คนไข้เคยมีประวัติการเจ็บป่วยอะไรไหมคะ
เป็นความดันโลหิตสูงค่ะ
เป็นมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ20 ปีได้ค่ะ รับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะแบบว่า เข้ามารับยาประจำค่ะ
คนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคประจำตัวบ้างไหมคะ
คุณพ่อเป็นโรคหัวใจค่ะ แล้วก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
การตรวจวินิจฉัยทำเอ็กซเรย์พบกะโหลกศีรษะแตก CT brain พบ subdural hemorrhage ขนาด 3x4 เซนติเมตร การวินิจฉัยโรค subdural hemorrhage หรือภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้น subdural การรักษา 1. ให้สารน้ำผ่านหลอดเลือดดำ 0.9% normal saline vein drip 100 cc per hour 2. เจาะเลือดตรวจ complete blood count cross match จองเลือด 4 unit 3. ใส่ endotracheal tube ทางปาก ต่อกับ Burst Respiratory 4. ส่ง CT Brain Emergency 5. Retain Foley Catheter 6. เตรียมผ่าตัด Craniotomy and Remove Blood Count
การประเมินภาวะสุขภาพ Assessment แขนขาขวาอ่อนแรง ลืมตาเมื่อเรียก Glasgow Coma Score E3 V3 M4 เท่ากับ 10 CT Brain พบว่า Subdural Hemorrhage มีขนาด3คูณ4เซนติเมตรรูม่านตามีขนาด 4.5 มิลลิเมตร เท่ากันสองข้างมีปฏิกิริยาช้า มีแผลแตกและเลือดออกบริเวณศีรษะ Temp เท่ากับ 38.5 องศาเซลเซียส BP systolic เท่ากับ 180 diastolic 80 มิลลิเมตรประหลอด Pulse rate เท่ากับ 50 beat per min Complete blood count ฮีโมโกลบิน 8 กรัม Hematocrit 25 กรัม White blood cell 12,000 เซลล์ per ลูกบาศก์มิลลิเมตร ออกซิเจน sat เท่ากับ 90% ปลายมือซีดเย็น Capillary refill มากกว่า 3 วินาที
ข้อวินิจฉัยการพยาบาลที่ 1 การหายใจไม่มีประสิทธิภาพ และการขับเสมหะไม่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากบาดเจ็บที่สมองหรือสมองถูกกด ข้อมูลสนับสนุน Subjective Data ข้อมูลที่ได้จากผู้ป่วยหรือผู้ดูแล ขับเสมหะไม่ได้ เสมหะมาก ต้องดูดเสมหะบ่อยๆ Objective Data ข้อมูลที่ได้จากการตรวจร่างกายและผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ ออกซิเจน sat 90%หายใจแบบ Cheyne-Stokes ฟังเสียงปอดมีเสียง crepitation
2. ความสัมพันธ์ตามแนวคิดสุขภาพ 11 แบบแผน แบบแผนที่ 4 กิจกรรมและการออกกำลังกาย Activity and Exercise สมองถูกกด ส่งผลต่อการควบคุมการหายใจ ผู้ป่วยมีภาวะพร่องออกซิเจน เนื่องจากสมองถูกกด
ข้อที่ 3 วัตถุประสงค์ของการพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยมีรูปแบบการหายใจที่มีประสิทธิภาพ ลดภาวะพร่องออกซิเจน และคงไว้ซึ่งการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางและลดเสมหะค่ะ
เกณฑ์การประเมินผล 1. ไม่มีอาการเขียวตามปลายมือปลายเท้า 2. ค่าออกซิเจน sat ในเลือดมากกว่า 90% 3. อัตราการหายใจอยู่ในช่วง 11-24 ครั้งต่อนาที 4. ไม่มีเสมหะทางเดินหายใจโล่ง 5. ปอดไม่มีเสียง crepitation
กิจกรรมการพยาบาล ข้อที่ 1 ประเมินการหายใจและค่าออกซิเจนทุก 1 ชั่วโมง ตรวจอัตราการหายใจ การใช้กล้ามเนื้อช่วยหายใจ และวัดค่าออกซิเจน sat ABG เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงและประสิทธิภาพของการรักษา ข้อที่ 2 จัดท่านอนศีรษะสูง 15-30 องศาเพื่อลดแรงกดที่สมองและช่วยให้ปอดขยายตัวดีขึ้น ข้อที่ 3 ให้ออกซิเจนตามแผนการรักษา Nasal Cannula Mask หรือ Ventilator เพื่อเพิ่มออกซิเจนในเลือดและป้องกันภาวะพร่องในออกซิเจน ข้อที่ 4 ดูดเสมหะทุกครั้งที่มีเสมหะเพื่อป้องกันการอุดกั้นทางเดินหายใจ และช่วยให้การหายใจมีประสิทธิภาพขึ้น ข้อที่ 5 ติดตามผลตรวจทางห้องปฏิบัติการออกซิเจน sat เหตุผลดูระดับออกซิเจนในร่างกาย การประเมินผล ออกซิเจน sat 98% อัตราการหายใจ 16 ครั้งต่อนาที เสียงปอดไม่มีเสียง crepitation ทางเดินหายใจรางเนื่องจากไม่มีเสมหะ ปลายมือปลายเท้าไม่เขียว
ข้อวินิจฉัยที่ 2 การกำซาบของเนื้อเยื่อสมองไม่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากเนื้อเยื่อสมองบาดเจ็บ สมองบวม และปริมาตรเลือดพร่องค่ะ
พิจารณาตาม 11 แบบแผนสุขภาพของกอร์ดอน ข้อนี้จะตรงกับแบบแผนที่ 2 โภชนาการและการเผาผลาญอาหาร เหตุผล 1. เกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของเลือดและออกซิเจน 2. ภาวะเลือดพร่องและออกซิเจนต่ำ 3. มีผลต่อการทำงานของเซลล์ในร่างกาย ดังนั้น ข้อวินิจฉัยการพยาบาลนี้ตรงกับแบบแผนโภชนาการและการเผาผลาญอาหาร เพราะเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของเลือด
ข้อมูลสนับสนุน Subjective Data บาดแผลลึกมีเลือดออกมาก Objective Data 1. Hematocrit 23% ฮีโมโกลบิน 7.5% ออกซิเจน sat 90% 2. CT สแกนพบ Epidural Hemorrhage ขนาด 5x6 เซนติเมตร 3. ไม่รู้สึกตัว E1 V1 M4 GCS 6 คะแนน 4. เสียเลือดจากการผ่าตัด Craniotomy
วัตถุประสงค์ เพื่อปรับปรุงการไหลเวียนเลือดไปยังสมองให้เพียงพอ ลดความเสี่ยงต่อภาวะสมองขาดออกซิเจน เกณฑ์การประเมินผล 1. ผิวหนังอุ่นไม่มีไซยาโนซิส 2. ชีพจรส่วนปลายเต้นแรง 3. ไม่มีอาการบวมตามร่างกาย 4. สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติ 5. ปริมาณน้ำเข้าออกมีความสมดุล 6. ออกซิเจน sat 95-100% 7. ความดันโลหิตอยู่ระหว่างซิสโตลิก 90 ไดแอสโตลิก 60 ถึงซิสโตลิก 140 ไดแอสโตลิก 90 มิลลิเมตรประหลอด 8. Glasgow Coma Score มากกว่าหรือเท่ากับ 6
กิจกรรมการพยาบาล 1. บันทึก vital sign และ neuro sign ทุก 1-2 ชั่วโมง เพื่อประเมินการกำซาบของเนื้อเยื่อสมอง และตรวจหาสัญญาณเตือนของอาการทรุด 2. ประเมินภาวะหายใจหอบเหนื่อย ไซอาโนซิส ตัวเย็น และติดตามผลฮีโมโกลบินฮีมาโตคริตเพื่อให้ทราบภาวะพร่องออกซิเจน หรือภาวะซีด ที่อาจส่งผลต่อการกำซาบของเนื้อเยื่อสมอง 3. ให้สารน้ำและเลือดอย่างเพียงพอตามแผนการรักษา โดยใช้ infusion pump เพื่อเพิ่มปริมาณเลือดหมุนเวียนและออกซิเจน ฟื้นฟูการกำซาบของสมอง และช่วยป้องกันการให้เกินขนาด ซึ่งอาจทำให้เกิดสมองบวมเพิ่มขึ้น 4. วัดและบันทึกสารน้ำเข้าออกจากร่างกายทุก 1 ชั่วโมง เพื่อติดตามสมดุลของสารน้ำในร่างกาย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความดันในกะโหลกศีรษะ 5. ห่มผ้าและปรับอุณหภูมิให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกาย จึงช่วยเสริมการกำซาบ การประเมินผล ภายหลังให้การพยาบาล ติดตามประเมินผลตามเกณฑ์ดังนี้ 1. ผิวหนังอุ่น ไม่มีไซยาโนซิส 2. ชีพจรส่วนปลายเต้นแรง 3. ไม่มีอาการบวมตามร่างกาย 4. สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติ 5. ปริมาณน้ำเข้าน้ำออกมีความสมดุล 6. ออกซิเจน sat 95-100% 7. ความดันโลหิตอยู่ระหว่าง 90-60 ถึง 140-90 มิลลิเมตรประหลอด Pulse Pressure 30-40 มิลลิเมตรประหลอด 8. Glasgow Coma Score มากกว่าหรือเท่ากับ 6 ค่ะ
ข้อวินิจฉัยการพยาบาลข้อที่ 3 นะคะ น้องสาวมีความเศร้าโศกเนื่องจากกลัวต้องสูญเสียพี่สาวอันเป็นที่รักค่ะ ข้อมูลสนับสนุนนะคะ Subjective Data น้องสาวของผู้ป่วยพูดว่า เขาเป็นคนดี ไม่เคยคิดร้ายกับใคร เขาต้องหาย ขอให้พระคุ้มครองเขาด้วย Objective Data ขณะพูดน้องสาวผู้ป่วยมีสีหน้าเคร่งเครียด แววตาเศร้า ยืนกำมือแน่น เม้มปากบ่อยๆ เดินไปมา ถามข้อความเดิมซ้ำๆค่ะ
2. ตามกรอบแนวคิดแบบแผนสุขภาพ 11 แบบแผน แบบแผนที่ 9 การเผชิญและการจัดการต่อความเครียด 3. วัตถุประสงค์ เพื่อให้น้องสาวของผู้ป่วยลดความโศกเศร้า และคลายความกังวล 4. เกณฑ์ผลลัพธ์และการประเมินผล 1. ภาวะโศกเศร้าลดลง หน้าตาสดชื่นขึ้น 2. พูดคุยกับผู้อื่นได้ตามปกติ 3. น้องสาวของผู้ป่วยไม่ร้องไห้ 4. สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ
5. การพยาบาล Action Intervention 1. สังเกตภาวะซึมเศร้าของน้องสาวของผู้ป่วย เพื่อป้องกันปฏิกิริยาตอบสนองที่ผิดปกติ 2. ยอมรับปฏิกิริยาตอบสนองที่น้องสาวของผู้ป่วยแสดงออก โดยการนั่งและรับฟังการระบายความรู้สึกต่างๆ เพื่อให้รู้สึกว่าตนมิได้ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง 3. บอกให้น้องสาวของผู้ป่วยทราบว่าภาวะของโรค
4. ช่วยเหลือและส่งเสริมพฤติกรรมการปรับตัวอย่างเหมาะสมแก่น้องสาวของผู้ป่วย เช่น การใช้เทคนิคการผ่อนคลาย 5. แนะนำให้น้องสาวของผู้ป่วย พูดคุยกับญาติผู้ป่วยอื่น หรือผู้ป่วยที่มีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด และส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยและญาติ ในการเผชิญกับภาวะโศกเศร้า และ 6. การประเมินผล ภาวะโศกเศร้าลดลง หน้าตาสดชื่นขึ้น พูดคุยกับผู้อื่นได้ตามปกติ และสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ
โอ้โห เคสน่าสนใจมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วพวกเราหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอของพวกเรานะคะ
พวกเราขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เย้